สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือลานท่าแพเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Tim จะกลับกล้องก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูกันความสวยงามเนาะค่ะเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ กลับกล้องก่อนค่ะ อ่านี่ค่ะ สวยงามนะคะ นะคะ คือตรงนี้คือลานท่าแพนะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ เก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะนะ ปีนี้ไม่มีไม่มีเดินขบวนค่ะ ทุกคนจ๋า จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงลานนะคะ ก็จะตั้งเป็นจุดๆเนาะค่ะเนาะ เอาความสวยงามมาให้ดูเนาะค่ะเนาะพี่ๆจ๋า นะคะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะต่อนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะกำลังประกอบแล้วค่ะเนาะอันนี้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ นะคะสวยงามนะคะ ทุกคนจ๋า นะคะ ปีนี้ไม่มีการเดินขบวนนะคะเนาะตั้งเป็นจุดๆนะคะเนาะ นะคะ นะคะ ช้าๆเนาะค่ะเนาะ Tim ก็ลนไปหน่อยขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ จัดเป็นจุดๆนะคะ ทุกคนจ๋า นะคะเนี่ยค่ะ นะคะด้านในเนาะเอาให้ดู
ขออนุญาตนะครับ รถที่จอดบนลานประตูต้าแปนะครับขอย้ายลงเวลานี้ทุกคันเลยนะครับทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์นะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับ รถที่จอดบนลานประตูต้าแปนะครับ ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ขอประชาสัมพันธ์ช่วยกันย้ายลงเวลานี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
นะคะ ยาวๆไปเลยเนาะค่ะเนาะนี่คือลานท่าแพนะคะ ทุกคนจ๋า นะคะ
ประกาศประชาสัมพันธ์นะครับ
เก็บภาพ บรรยากาศดูนกเนาะค่ะเนาะโอ้ยสะท้อนแสงนะจ๊ะเนาะ นะคะ นะคะ
ขอช่วยกันย้ายรถอของท่านลงเวลานี้เลยนะครับ
ค่ะ
เราจะทำการปิดกั้น จุดตรวจคัดกรองนะครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ไม่มีขบวนนะคะ ปีนี้เนาะ ก็จะทำกันแบบนี้นะคะเนาะ ตรงนี้ ค่ะ อันนี้มหาวิทยาลัยเทคโน นะคะเนาะ นะคะ ค่ะ อันนี้ยังอยู่ลานอยู่เนาะค่ะเนาะ นะคะ จัดอย่างนี้นะคะ ประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่ค่ะ นะคะ ด้านข้างนะคะเนี่ยค่ะ เนาะเอาให้ดูด้านข้างตรงนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนจ๋า นะคะ เนี่ยค่ะ โอเคนะคะเนาะเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ มือสวยไหมคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวซูมให้ดูก่อนเนาะ ที่ไกลไปหน่อย นะจ๊ะทุกคนจ๋า สวยงามเหลือเกินเนาะค่ะเนาะ นี่กำลัง กำลังตกแต่งยังไม่เสร็จเนาะค่ะเนาะ นะคะ น้องๆนักศึกษาเนาะค่ะเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะค่ะ ซูมใกล้ไปโอ้ยลายทำไมมันลายเนาะค่ะเนาะ ว่ามือติ่มไม่นิ่งดี